สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทำแหนมกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวที่เราหั่นไว้ค่ะ และอันนี้ก็คือตัวที่เราหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ เด้งๆเลย เนื้อก็จะแน่นขึ้นแล้วก็ไม่มีน้ำด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัวเครื่องอัดไส้กรอกขนาดเล็กนะคะ ใช้ไซส์เล็กค่ะ แล้วก็จะมี ปลอกพลาสติกนะคะสำหรับทำแหนมค่ะ สำหรับใส่แหนมนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ ส่วนเครื่องนะคะ เราจะใช้เป็นเครื่องคลิปลวดเบอร์ห้าศูนย์หกนะคะสำหรับรัดปากถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำหมูบดนะคะ มาผึ่งให้น้ำเขาออกให้หมดก่อนนะคะ จะใช้กระดาษซับก็ได้ค่ะ รวมถึง หนังหมูด้วยนะคะ เราจะต้องทำให้เขาแห้งไม่มีน้ำนะคะ กระเทียมเราจะนำไปตำนะคะ ให้พอหยาบๆก็พอค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ส่วนของผงปรุงรสนะคะ รวมถึงผงสำหรับทำแหนมนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่หมูลงไปผสมกับหนังหมูก่อนนะคะ หนังหมูนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่ผงสำหรับทำแหนมนะคะ เราจะนวดส่วนผสมให้ให้เกิดความเหนียวก่อนนะคะ พอเริ่มเหนียวแล้วเราจะใส่ตัวข้าวเหนียวลงไปนะคะ แล้วก็นวดต่อค่ะ เนื้อหมูจะต้องแห้งนะคะ ไม่มีน้ำเปียกๆนะคะ ถ้าเขาแฉะ หนังหมูแฉะ หมูแฉะ แหนมก็จะออกมา มีน้ำนะคะ ต้องแห้งนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเหนียวขึ้นค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เหนียวมากเลยค่ะ เราก็จะเติมพริกลงไป พริกขี้หนูสวนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปอัดใส่ปลอกพลาสติกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อนะคะ ใส่ในเครื่องอัดไส้กรอกของเรา แล้วเราก็จะบีบใส่ปลอกพลาสติกนะคะ ปลอกพลาสติกเราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เราสามารถอัดเนื้อใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มีฟองอากาศน้อยที่สุดค่ะ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคลิปลวดทีเดียวนะคะ หลังจากที่เราอัดเนื้อใส่ปลอกพลาสติกแล้วนะคะ เราก็จะทำการไล่ลมเขาออกนิดนึงค่ะ ลูดๆเขาออกนะคะ แล้วก็เราจะมารัด ตรงท้ายนะคะ กับตรงตรงหัวนะคะ หมุนบิดบิดเลยค่ะ แล้วเราก็วางบนเครื่องนะคะ รัดตรงท้ายได้แล้ว ส่วนนี้เราก็จะไล่ลมเขาออกนะคะ แล้วก็ดันเนื้อเขาเข้าไปค่ะ แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ตึงๆเลยนะคะ ได้แบบนี้เราก็จะวางพาดลงไปค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะมาลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราคลิปหัวแล้วก็ท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่เกินออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แหนมของเรา เดี๋ยวเราจะนำไปหมักหนึ่งคืนนะคะ ในอุณหภูมิห้องปกติค่ะ เพื่อให้เกิดการเปรี้ยว แต่ถ้าใครที่ไม่กินเปรี้ยวนะคะ เราก็เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ